เรา อยู่ในยุคแห่งความเหงา ถูกวัดค่าด้วยตัวเลขบนหน้าจอ เรากลัว กลัวการถูกอ่านแล้วไม่ตอบกลับ เรากลัว การถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในวงสนทนาออนไลน์ เราทำทุกอย่างเพื่อหนีมัน แต่ คุณเคยคิดไหมครับว่า ความเหงาที่แท้จริง คือความเหงา ที่กัดกินไปถึงจิตวิญญาณ และมัน ไม่ได้อยู่ในโลกของดิจิทัล มันอยู่ในความมืด ในสถานที่ที่ถูกลืม ในเรื่องเล่า ที่ไม่มีใครอยากฟัง และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าค่ำคืนนั้น มีเสียง เสียงนั้น มันเลือกที่จะกระซิบเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง สวัสดีครับคอกาแฟและนักฟังเรื่องเล่าทุกท่าน กลับมาพบกับผมออส ใน จิบกาแฟและเรื่องเล่าครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านไปยังริมคลองแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมิตรภาพและความคึกคะนอง กำลังถูกทดสอบด้วยความโดดเดี่ยวที่จับต้องได้และน่าสะพรึงกลัวที่สุด เรื่องราวในวันนี้ เป็นเรื่องของสองหนุ่มเพื่อนซี้ ชื่อต้นกับบิวครับ ทั้งคู่เนี่ย สนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปวสแล้ว ชนิดที่ว่ากระเป๋าตังค์ใบเดียวกัน มอเตอร์ไซค์คันเดียวกันได้สบายๆ คืนนั้น เป็นคืนวันหยุดยาวครับ ต้น ก็เลยชวนบิวไปหาที่ตกปลาเงียบๆแถบชานเมือง ตามลายแทงที่ได้จากเพื่อนที่ทำงานบอกว่าที่นี่ป่าชุม แล้วคนก็ไม่ค่อยพลุกพล่าน พอมาถึงริมคลองที่ว่า มันก็เงียบสงบสมคำล่ำลือจริงๆครับ เงียบจนวังเวงไปเลย แต่ก็นั่นแหละครับ บรรยากาศที่นักตกปลาทั้งสองต้องการ สองหนุ่ม เลือกทำเลเหมาะๆหลังจากเตรียมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาของน้ำสีอำพันที่รินใส่แก้ว กระทบน้ำแข็งดังกับแกรบกับแกรบ ความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งสัปดาห์ ค่อยๆจางหายไปกับเสียงหัวเราะ และเรื่องคุยสัพเพเหระของสองคนเพื่อนซี้ บรรยากาศดีว่าบิวไม่มีใครเลย ต้นพูดพลางกวาดสายตาไปรอบๆความมืด ดีจริงพี่แต่ก็วังเวงไปหน่อยนะบิวตอบแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก วงสนทนาของพวกเขา มีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณแอลกอฮอล์ที่พร่องลงคอไป จากเรื่องตลกทะลึ่ง ก็เริ่มขยับเข้าสู่เรื่องเร้นลับที่แต่ละคนเคยเจอมา เสียงหัวเราะที่เคยดังลั่น เริ่มแฝงไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นปนขนลุก และในจังหวะนั้นเองครับ จังหวะที่ต้นกำลังจะเล่าเรื่องผีในโรงงานของเขา สายตาก็เหลือบเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มหนึ่งห่างออกไปไม่ไกล เป็นร่างของชายแก่คนหนึ่ง กำลังนั่งตกปลาอยู่เงียบๆ ทั้งๆที่ต้นมั่นใจในตอนแรกว่าก่อนหน้านี้ตรงนั้นมันว่างเปล่า บิว นั่นลุงที่ไหนมานั่งอยู่วะ เขาใช้ศอกกระทุ้งเพื่อน บิวหรี่ตามองและพูดว่า เออวะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นบวกกับความมึนเมา ทั้งคู่ตัดสินใจเดินเข้าไปทักทาย สวัสดีครับลุง มาตกปลาเหมือนกันเหรอครับ ต้นเป็นคนเริ่มพูด ชายชราหันหน้ากลับมา ใบหน้าของแกดูใจดีครับ ริ้วรอยบนใบหน้าเหมือนจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา แล้วแกก็พยักหน้ารับ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร บิวเลยชวนคุยต่อ ลุงได้ปลามั้งหรือเปล่า ลุงพอได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มกว้างขึ้น เป็นรอยยิ้มที่ดูใจดี แต่ก็ยังไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา บิวก็เลยถามว่า ลุงแล้วลุงชื่ออะไรครับเนี่ย ผมจะได้เรียกกันถูก แกก็ยกมือชี้ที่ตัวเอง แล้วยักไหล่เบาๆ คล้ายจะบอกว่าอยากเรียกอะไรก็เรียกเลย เอาตามสะดวก ต้นก็เลยบอกว่า เอางี้ละกันลุง หน้าตาลุงดูใจดี งั้นพวกผมขออนุญาตเรียกว่าลุงแดงนะครับ ชายชราก็พยักหน้ารับเบาๆ เหมือนจะพอใจกับชื่อนั้น บรรยากาศกลับมาครื้นเครงอีกครั้ง กลายเป็นวงสนทนาของสามคน แม้ว่ามีเพียงสองคนที่พูดอยู่ก็ตาม ลุงแดง แกเป็นผู้ฟังที่ดีครับ นั่งฟังต้นกับบิวเล่าเรื่องตลกโปกฮาไปเรื่อยเปื่อย พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่เคยจางหายไปจากใบหน้า และแล้วเวลาก็ล่วงเลยเป็นเกือบสี่ทุ่ม เรื่องผีที่เตรียมมาก็เริ่มหมดมุก และในตอนนั้นเอง ลุงแดงที่นั่งเงียบมาตลอดก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ไหนๆ พวกเอ็งก็เล่าเรื่องผีกันมาเยอะแล้ว ลุงขอเล่าเรื่องจริงให้ฟังบ้าง จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เถอะนะ คำพูดนั้น เหมือนสวิตช์ที่ปิดเสียงหัวเราะทั้งหมด ต้นกับบิวหันมามองหน้ากัน ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลัง และลุงแดงก็เริ่มเล่าเรื่อง เรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้ชิด ลุงแดงบอกว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ไอ้ชิด ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนพวกเอ็งนี่แหละ มันทั้งใจร้อน คึกคะนอง และที่สำคัญ มันไม่เคยกลัวอะไร คืนหนึ่ง เขาถูกเพื่อนท้าให้ไปลองดีที่วัดร้างท้ายหมู่บ้าน สถานที่ที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่าเฮี้ยนหนักหนา ชนิดที่ว่าตะวันตกดินเมื่อไหร่ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ แต่ไม่ใช่กับไอชิด เขาเดินดุมๆเข้าไปในวัดร้างคนเดียว ความมืดและความเงียบที่ผิดปกติ ไม่ได้ทำให้เขากลัวเลยแม้แต่น้อย เขาเดินไปจนถึงหน้าอุโบสถที่เก่าและทรุดโทรม และด้วยความคึกคะนอง เขาก็เดินไปที่กำแพง ยืนปลดทุกเบาลดลงไป พร้อมกับตะโกนท้าทายว่า ไหนแล้ววะ ผี ออกมาสิ อย่ามัวตลบกันในมุมมืด กูไม่กลัวพวกมึงหรอก สิ้นเสียงของเขา ลมที่เคยสงบนิ่งกลับพัดโหมเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง กิ่งไม้ลู่ลม ราวกับจักคารวะพื้นแผ่นดิน ตามมาด้วยเสียงหัวเราะที่ฟังไม่ออกว่า เป็นเสียงของผู้ชายหรือผู้หญิงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนั้น และก็มีเสียงกระซิบเย็นๆกระซิบข้างหูว่า ลาดให้ชุ่มกว่านี้สิ ไอชิดคนหัวลุก แต่ก็ยังปากแข็ง บอกตัวเองว่าคงคิดมากไป เขาเดินลึกเข้าไปอีก เข้าไปในกุฏิร้างหลังหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเคยว่ากันว่าเคยใช้เป็นที่พักศพ ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในกุฏิหลังนั้น ปัง ประตูไม้เก่าปิดกระแทกอย่างแรง ไอชิดรีบหันหลังกลับ แต่ประตูกลับเปิดไม่ออก ราวกับว่ามันถูกใครบางคนยึดไว้จากอีกฟากหนึ่ง เขารู้สึกถึงเสียงฝีเท้าที่เดินวนรอบตัวเขาในความมืด ก่อนที่จะมีลมหายใจเย็นๆลดลงไปที่ต้นคอ และมีมือที่มองไม่เห็น คว้าเข้าที่ข้อเท้าของไอชิด แล้วลากคูดไอชิดลงไปกับพื้นไม้อย่างแรง ไอชิดเริ่มรู้สึกสิ้นหวังแล้วครับ เขาทรุดตัวลงกับพื้น ยกมือปิดหู ตัวสั่นเทาอยู่กลางห้อง เหมือนรอรับความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบสงัดลง เสียงทั้งหมดหยุดไปกระทันหัน แอด เสียงบานประตูไม้ที่เคยปิดตาย บัดนี้กลับแง้มเปิดออกเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นความมืดภายนอก สัญชาตญาณของเขากรีดร้องว่านี่อาจจะเป็นกับดัก แต่ทางรอดเพียงทางเดียวตรงข้างหน้าทำให้เขาไม่มีทางเลือก ชิด ตะเกียกตะกายหนีคลานออกมาจากกุฏินั้นอย่างไม่คิดชีวิต เสียงหัวเราะเย็นๆไล่ตามหลังมาติดๆเขาวิ่งวิ่งอย่างไร้ทิศทาง รู้แค่ว่าต้องไปให้ไกลที่สุด จนกระทั่งมาถึงสุดทางที่ริมคลองท้ายวัด เมื่อเขาหันหลังกลับไป ก็เห็นร่างของผู้หญิงชุดดำ กับเงาตะคุ่มตะคุ่มอีกหลายร่าง กำลังไล่ตามมาอย่างช้าๆทางเลือกทางสุดท้ายของเขาคือ การกระโดดลงคลอง แต่ทันทีที่ร่างสัมผัสน้ำ เขาก็รู้ว่า มันไม่ใช่การหนีรอด มีมือเย็นเฉียบนับสิบคู่กระชากลากขาเขาลงไป ดึงไปสู่เบื้องล่าง เขาดิ้นรนอยู่ชั่วครู่ ก่อนทุกอย่างจะมืดดับไป ลุงแดงเล่าจบแค่นั้น แล้วประโยคสุดท้ายที่แกพูดก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอชิดในคืนนั้น ร่างของเขา ถูกทิ้งไว้ในคลองและจมหายไปในความมืด ต้นกับบิวเงียบไปพักใหญ่ ก่อนที่บิวจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมา โหยลุงแดง เรื่องจริงตรงไหนเนี่ยโม้ชัดๆเลย ต้นก็เสริมขึ้นมาว่า ใช่ลุง ถ้าไอชิดที่ลุงเล่าอ่ะมันตายไปแล้วจริงๆแล้วที่บอกว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วลุงไปรู้รายละเอียดพวกนี้แล้วมาเล่าให้พวกผมฟังได้ยังไง คำถามนั้น ทำให้รอยยิ้มของลุงแดงกว้างขึ้นมากกว่าเดิม กว้างจนน่าขนลุก เอ็งไม่เชื่อเหรอ น้ำเสียงของแกกดต่ำลง และทันใดนั้นเองครับ ร่างของชายชรา ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าพวกเขา ผิวหนังที่เคยเหี่ยวย่น บัดนี้กลับซีดขาวและเริ่มเปื่อยยุ่ย ดวงตาที่เคยใจดี กลับกลายเป็นดวงตาสีขาวไร้แวว และกลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่แช่อยู่ในน้ำนานๆก็โชยคลุ้งไปทั่ว แล้วแกก็หัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะที่แสบแก้วหูก้องกังวานในความมืด ฮ่าฮ่าฮ่า ก็กูนี่แหละไอ้ชิด กูเน่าตายในคลองนี้ เลยไม่ได้ไปไหน ได้แต่ลอยวนเวียนหาเพื่อนคุยมาตลอด วินาทีนั้นต้นกระบิวไม่คิดอะไรอีกแล้วครับ ทั้งคู่กระโดดพรวดทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนั้น วิ่งขึ้นไปกระโจนขึ้นมอเตอร์ไซค์คันเก่งเสียงสตาร์ทเครื่องดังลั่นก่อนรถจะพุ่งทะยานหนีหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะที่เปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนไล่หลังอันโหยหวนของลุงแดง จะรีบไปไหน อยู่เป็นเพื่อนคุยกับกูก่อนสิวะ <laughs> เอาละครับ จบกันไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องเล่าสยองขวัญของต้นกับบิวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องเล่าในคืนนี้นะครับ กาแฟของใครหมดแล้ว ก็อย่าลืมไปชงมาใหม่นะครับ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ ในจิบกาแฟและเรื่องเล่าในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆต่อเนื่อง สามารถคลิกที่ playlist ทางซ้ายมือได้เลย หรือจะให้ YouTube เลือกเรื่องถัดไปให้ ก็คลิกที่วิดีโอทางขวามือได้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงกลาง เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ